เฮ้ย ต้องมาทำงานอีกแล้ว อ๋อขี้เกียจทำงานจริงๆเลย วันมันก็เหมือนแต่นั่งจ้องคอมเพื่อมา present งานที่จะออกแบบงานโรงเรียน เบื่อจริงๆ ประมาณนี้ก็แล้วกัน ขี้เกียจเลือก โอ้ยเอามั่วๆเลยแล้วกัน เสร็จสักที เอามั่วๆไปเลยแล้วกัน เราขี้เกียจเลือกเอ้ยฉันขี้เกียจเลือก เป็นผอ.โรงเรียนนี้ก็ยากเย็นแสนเข็ญจริงๆเลย อุ้ยความหล่น เอานี้เอานี้เอานี้ พัมกิน เออ มีอะไรคะคุณแม่ พัมกิน ถ้าลูกอะจะเป็นผอ.โรงเรียนนะ ลูกแม่ว่าลูกอย่าเป็นเลยดีกว่า อ้าวทำไมล่ะคะ ก็ลูก แม่ได้ยินลูกบอกว่าเอามั่วๆไปเลยละกันอย่างเงี้ย แล้วลูกจะเป็นผอ.โรงเรียนได้ไงล่ะหนูก็ไม่ได้อยากจะเป็นตั้งแต่แรกเลยค่ะแม่ ที่สำคัญ หนูอะอยากเป็นนักดีไซเนอร์ค่ะไม่ได้อยากจะเป็นผอ.โรงเรียนอะไรพวกนี้หรอกเหรอ เมื่อก่อนนี้พูดว่าอยากสืบทอดงานของแม่ แหมตอนนี้ พอได้สืบทอดงานของแม่แล้ว ก็ไม่เอาอะไรเลยนะก็ตอนนั้นมันเป็นตอนนั้นนี่คะมันไม่ใช่ตอนปัจจุบันนี่คะ ถ้าแม่อยากทำนะแม่ก็ทำเชิญไปทำคนเดียวเลยค่ะ หนูไม่เอาด้วยหรอกหนูไม่ชอบงานแบบนี้ค่ะวันๆก็แต่นั่งจ้องคอม นักดีไซเนอร์ วิ่งตะลอนตะลอนตะลอนมีอิสระจะตายค่ะแถมได้อวดหน้าสวยๆของหนูด้วยไปแล้ว เจ้าลูกคนนี้นี่ เมื่อก่อนนี่บอกว่าอยากจะชอบงานแม่ เฮ้ย ตอนนี้ฉันต้องมาจัดการอะไรเองแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ยเบื่อจริงเลย เจ้าลูกคนนี้นี่ ต้องลบทิ้งข้อความให้หมดเลย ฉันจะต้องมาเลือกใหม่นะ1 ชั่วโมงผ่านไป เฮ้ยเสร็จสักที กว่าจะลดข้อมูลได้ กว่าจะเลือกได้ นี่ยังไม่ได้รวมค่า ราคาอะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย ต้องไปเคลียร์กับลูกหน่อยแล้ว อยากจะมาสมัครงานเหรอ ใช่ค่ะ คือดิฉันอยากจะมาสมัครงานเป็นคุณครูที่โรงเรียนนี้ค่ะ เรามีวุฒิบัตรในการศึกษาหรือเปล่า มหาวิทยาลัยน่ะ มีค่ะ ขอฉันดูหน่อยสิ ได้ค่ะ นี่ค่ะ วุฒิบัตรดีซะด้วย ฉันรับเธอ ขอบคุณค่ะ แล้วเธอจะเป็นครูสอนวิชาอะไร วิชาร่ายเวทมนต์ค่ะ ได้ เดี๋ยวฉันจะจดลงไปในทะเบียนโรงเรียน ค่าวิชาของโรงเรียนนี้นะ ค่ะ นี่พัมกิน มีอะไรคะคุณแม่ นี่เหรอคะ คือคุณครูที่จะมาสมัครงานใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่คะ รับเขานะคะ เพราะเขาวุฒิบัตรดีค่ะ จ้ะ แต่แม่มีเรื่องอะไรต้องคุยกับลูก เธอออกไปก่อนนะ ค่ะ มีอะไรคะคุณแม่ แม่มีเรื่องที่ต้องเคลียร์กับลูกหลายอย่างเลยจ้ะ อะไรล่ะคะคุณแม่ บอกหนูมาสิคะ ก็หนูไม่ชอบงานนี้นี่ค่ะแม่ งานอะไรก็ไม่รู้ วันๆก็แต่นั่งจ้องคอมไม่มีอิสระเลย ต้องมาเป็นเจ้านายคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ดีไซเนอร์ก็ต้องเป็นเจ้านายคนด้วยไม่ใช่เหรอ นั่นแหละค่ะ แต่หนูชอบงานเจ้านายคน แต่หนูไม่ชอบที่วันๆต้องมานั่งจ้องงั้นนะคะ หนูกลัวเสียสายตาค่ะ แต่สายตาหนูไม่สวย เดี๋ยวตาคะเหมือนหมีแพนด้า แล้วก็ไม่มีใครเอาหนูอ่ะเป็นนักโปรโมทเสื้อผ้าหรอกนะคะคุณแม่ หนูไม่เอาค่ะ ชุบ แต่ตอนนี้ลูกทำงานไปแล้ว ลูกต้องทำนะ ทำก็ได้ค่ะ แต่อีกไม่นานหนูคงต้องออก แล้วก็ไปทำงานที่หนูชอบนะคะคุณแม่ ไม่ ก็แล้วแต่แม่ค่ะ หนูต้องการงานของหนู ไม่มีพ่อแม่ใครหรอกนะคะ ที่จะบังคับแล้วก็เอาตามใจตัวเองได้ทุกอย่างค่ะ ไปแล้วค่ะ ถ้าแม่อยากคิดแบบนั้น แม่ก็เชิญคิดไปคนเดียวละค่ะ เอาเอกสารไปด้วย เจ้าลูกคนนี้นี่ มานี่เดี๋ยวนี้นะ ตอนถึงงานโรงเรียน สวยดีนะเนี่ย อุ๊ย มุมนู้นมีสวยกว่าตั้งเยอะเลย <laughs> สวยดีนะเนี่ย ดูหน่อยดีกว่า ชิวเบรกแทบไม่ทัน กลับชนแล้วเนี่ย สวยดีนะเนี่ย ดูหน่อยดีกว่า ว้า สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย สวยเหมือนกัน ฉันก็ว่าสวยนะ ทำได้ดีมาก ทำต่อไปนะ ค่ะ เฮ้ย ลูกทำอะไรนะ ลูก หยุดทำอะไรบ้าบอที่ไม่คิดสะให้ไม่ได้สาระอะไรสักอย่างในลูก อะไรคะ คุณแม่อย่ามาคุยอะไรตรงนี้ ให้ทุกคนได้ยินนะคะ ไปคุยกันตรงนู้นดีกว่าค่ะ โอเค แม่บอกแล้วไง ให้เอางานภาษาไทยให้เอามือซุ่มงานภาษาไทยงานวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับวงจรชีวิตของสัตว์ แล้วก็งานคณิตศาสตร์ทำไมลูกไม่เอาอะไรเหมือนแม่มากเลย ก็แม่คะ หนูบอกแล้วไงคะ ว่าหนูไม่เอาค่ะ หนูไม่ชอบอะไรแบบนั้น ถ้าแม่ชอบแม่ก็ทำไปคนเดียวสิคะ หนูไม่ชอบค่ะ หนูชอบงานนักดีไซเนอร์ คอยดูเถอะ ถ้าหนูทำนักดีไซเนอร์แล้วดังเมื่อไหร่ แม่อย่ามาขอโทษหนูก็แล้วกันนะคะ หนูไปละค่ะ สวัสดีค่ะ เชอะ เฮ้ยเจ้าลูกคนนี้นี่ คราวนี้แม่จะไม่งอ จะไม่ทำอะไรอีท่าไหน ให้ลูกกลับมาเป็น กลับมาคืนดีกับแม่หรอกนะ แม่ก็ไม่แคร์ของลูกเหมือนกัน จะไปรื้องานทุกอย่างออกดีกว่า อ้าว หนีก็ได้แล้ว ฉันจะรื้องานแฟชั่นโชว์อะไรพวกนี้บ้าบอ คอแตกพวกนี้ออกไปให้หมด เฮ้ย อุ้ย ไปไป ไปไปไป พวกเธอสองคนมานี่ มีอะไรเหรอคะ เนื่องในฉันเป็นผอ.ในโรงเรียนนี้ ฉันขอสั่งห้ามไม่ให้พวกเธอจัดงานแฟชั่นโชว์ในโรงเรียนนี้อีกเป็นอันเด็ดขาดเป็นอันเด็ดขาด ได้ค่ะ ได้ค่ะ ไร้สาระจริงๆเลย ลูกไม่รู้เอาที่อะไรที่ไหนมาคิด ไปละ หลายปีต่อมา เฮ้ย ฉันนี่ในที่สุดฉันก็มาทำตามความฝันของฉันสักที แต่เอ๊ะวันนี้จะมีนักข่าวใช่ไหม โอ้ยดีใจที่สุดเลย อุ๊ยแมลง แมลงไปไหนแล้วอะ แมลง ฉันเป็นนักดีไซเนอร์ชื่อดังนะแล้วฉันจะมาไล่จับแมลงเหมือนเด็กๆได้ไง ไม่ได้ ต้องรักนวลสงวนตัวสักหน่อย เมื่อนักข่าวมาถึง คุณพัมกินครับ ไม่ไรหรอคะ ผมจะมาสัมภาษณ์คุณนะครับ ว่าคุณเป็นนักดีไซเนอร์ชื่อดังระดับพันล้านได้ไงครับ อ๋อ ฉันเหรอคะ ฉันก็ต้องพยายามหมั่นเพียรนะคะ คืองานนี้เป็นงานที่ฉันชอบนะคะ อ๋อเหรอครับ ใช่ค่ะ ฉันชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ฉันชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ฉันก็เลยได้งานที่ฉันชอบอะค่ะ มากกว่างานผอ.เมื่อก่อนนะคะ คุณพัมกินเมื่อก่อนคุณเป็นผอ.เหรอครับ ใช่ค่ะ เมื่อก่อนฉันเป็นผอ.ค่ะ เมื่อก่อนน่ะแม่ฉันบังคับให้ฉันน่ะต้องสืบทอดงานของแม่ฉันนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ฉันไม่ต้องแล้วก็ได้ค่ะ ว้าว คุณนี่ดีจังเลยนะครับ ค่ะ แน่นอนค่ะ แล้วข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายเลยนะครับ ค่ะว่ามาเลยค่ะ คือคุณเคยมีปัญหาทางครอบครัวไหมครับ ยังไงเหรอคะ คือคุณอยากทำงานนี้แต่พ่อแม่คุณไม่ให้นะครับ อ๋อ พ่อฉันกับพี่สาวครอบครัวของฉันทุกคนนะคะ ให้ฉันเป็นนักดีไซเนอร์หมดเลยค่ะ แต่เหลือแม่ของฉันนะสิคะ ไม่ให้ฉันเป็นนะคะ เพราะแม่ของฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวของฉันนะคะ ว้าว นี่ดีจังเลยนะครับ ผู้หญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ด้วย สมัยนี้มันไม่ใช่สมัยเมื่อก่อนแล้วค่ะ ผู้ชายไม่สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ ผู้หญิงก็แข็งแกร่งเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะคุณ คุณเจ้าชู้เปล่าคะ จะถามเรื่องอะไรแบบนี้กับผมนะครับ ผมยังไม่มีแฟน ค่ะ ไม่ถามก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นก็จบเพียงเท่านี้แล้วใช่ไหมคะ ครับ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกๆคนสามารถทำตามความฝันได้นะคะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ งั้นผมกลับก่อนนะครับ ค่ะ ป่านนี้แม่คงจะดูข่าวของเราละมั้ง 1 เดือนผ่านไป ลูก แม่ แม่ขอโทษ หนูก็ต้องขอโทษนะคะ ที่หนูทะเลาะกับแม่ แม่ก็ขอโทษเหมือนกันที่แม่ไม่ยอมฟังเหตุผลของลูกเลย หนูรักแม่นะคะ แม่ก็รักลูกจ้ะ คิดถึงแม่ที่สุดเลยค่ะ แม่ก็คิดถึงลูกจ้ะ งั้นเรากลับไปอยู่ด้วยกันนะคะ จ้ะ วันหลังแม่จะไม่บังคับอะไรลูกอีกแล้ว ค่ะ ต่อจากนี้ก็จะบริบูรณ์ครับ